h e l lo everyone สบายดีมั้ทุกคนเมนี่มาเหียนภาษาอังกฤษกับซองแซนอิงลิชชาแนลเซิงบุญเรียนมนี่ข่าพระเจ้าจะมาสอนก็คือประโยคสั้นๆแต่ว่ามีความหมายดีดซึ่งมงเมนี่เข้ามาฝึกอ่านฝึกวบาฝึกฟังและก็พร้อมกับคำแปลไปนํำกันเขามาเริ่มจากประโยคสัมฤิ์อ่านว่า lie is struggle lie is struggle แปลว่าชีวิตคือการต่อสู้ n o l e d is powerline. n o l e d is powerline. ความรู้คือพลังของีวมติ Time is precious. Time is precious. เวลาคือสิ่งที่มีค่า Let's control your mind. Let's control your mind. จงควบคุมจิตใจของเจ้า realize value of life realize value of life จงคำหนึ่งคุณค่าของชีวิต don't scan d h e l i h e order don't scan d h e l i h e order แปลว่าอย่าให้คนอื่นมีความอับอาย prepare for everything e p r p a r e for everything แปลว่าจงเกี่ยมพ้อมสำหรับทุกสิ่งทุกทุกอย่าง Speak sweetly Speak sweetly แปลว่าเว้าอย่างสุภาพอ่อนหวาน Try to trust yourself Try to trust yourself พยายามเชื่อมั่นในตัวเอง Tell me truth, tell me truth. แปลว่าบอกคอยตามความจริง Don't give promise easily. Don't give promise easily. แปลว่าอย่าให้สัญญาอย่างาง่ายๆ Wait for good time. Wait for good time. แปลว่ารอถ้าเวลาที่ดีหรือว่ารอท้าเวลาที่เหมาะสม Don't cheat orders Don't cheat orders แปลว่า,ยาอย่าขี้โกงคนอื่น Don't be c o z y Don't be c o z y แปลว่าอย่าออเอ Don't be greedy Don't be greedy แปลว่าอย่าโลภมากโลภา Welcome cordially Welcome cordially cord แปลว่ายินดีตอนรับอย่างสนิทสนม Love and cherish nation Love and cherish nation ฮักและห่วงเห็นประเทศชาติ Turn your w o r d into wisdom. Turn your w o r d into wisdom. เปลี่ยนจากบาดแผลของเจ้าให้กลายเป็นสติปัญญา Every moment is a fresh beginning Every moment is a fresh beginning แปลว่าทุกๆส่วงเวลาคือการเริ่มต้นที่สดใส I like criticism. It makes me strong. I like criticism. It makes me strong. คอยมักการวิภาควิจารณ์เพราะมันเห็นให้คอยเข้มแข็งขึ้นก็จบลงไปแล้วสําหรับบทเรียนในมือนี้มีอย่างอยากตําหนิติสมหรืออยากให้สอนบทเรียนแบบใดสามารถคอมเมนตใต้ลงวิดีโอนี้ได้สุดท้ายนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการฮิดคลิปต,ต่อไป Thank you for watching ขอบใจสำหรับการติดตาม